ให้ดูความผิดปกติของต้นยางต้นนี้นะฮะซึ่งเป็นยางหน้าตายนั่นแหละ เป็น600แล้วก็หน้าตายด้วย ดูนะไหลตามมีดเลยนะ600ยอดดำต้นเนี้ย จะให้ดูสภาพนะครับ เนื่องจากคนเก่าเขาก็จะกรีดบาดแล้วก็เขาจะ ตัวนี้จะ รอยบาดเก่านะฮะก็จะปูดออกมาอย่างนี้ สร้างความปูดเพราะว่าเราพ่นน้ำหมักสูตร2เขาสร้างเนื้อเยื่อได้ไว เขาก็จะ แตกออกมา เมื่อเขาเป็นเชื้อราใช่ไหมครับ เขาก็จะดันเปลือกเก่าออกมา นะฮะ ข้างในอาจจะมี แมงมอด หรือสกอร์เปียนนะฮะ ก็ได้นะผมเคยโดนครั้งหนึ่ง ปลวกก็ขึ้นไวมากเหลือเกิน ดูสภาพเป็น600ยอดดำนะครับ เนี่ย ก็มีน้ำยาง ให้เรานะฮะ มีดที่3นะครับของชุดนี้แล้ว แต่ให้ดูสภาพ ที่มันย่ำแย่ทรุดโทรม แล้วน้ำยางมายังไงอะไรเงี้ย เนี่ยฮะ รอยปูดตัวนี้จะเป็นรอยบาดนะแล้วมันก็จะปูดออก เนี่ยรอยบาดที่เรากรีดบาดปุ๊บมันก็จะสร้างเนื้อเยื่อหุ้มนะครับ สร้างเนื้อเยื่อหุ้มแล้วก็ปูดออกมานะครับ ดูสิ เหมือนคนเป็นมะเร็งแล้วกลับมา จากความตายได้นะ ดู จิ้มตรงไหนก็มีน้ำยางนะครับตัวเนี้ย มีคนเป็นรอยบาด ด้วยแล้วก็ติดเชื้อราด้วย เนี่ยดีมากเลยนะครับรักษาน้ำด้วยน้ำหมักสูตร2ของจันต้นก็ คืนมันมีน้ำยางทุกต้นนะฮะ แต่เพียงแต่ว่ากรรมพันธุ์ของไอ้600ยอดดำเนี่ย มันให้น้ำยางน้อยอยู่แล้ว ไม่รู้เป็นไรของมัน ชาวสวนเกษตรกรก็โดนหลอกขายพันธุ์นะ สวนจานต้นก็โดนไป200ต้นนะ แต่ปลูกไปแล้วก็ต้องดูแลกันไป แต่ใบเขาเขียวนะต้นคดเขียวแต่ใบเขาเขียวกลางเหมือน251เลย ใบใหญ่ด้วย แต่ให้น้ำยางน้อย 1,600ยอดดำเนี่ย เป็นพันธุ์ที่ห่วยที่สุดละ3001ว่าห่วยแล้วนะ อันนี้ห่วยกว่าอีก เพราะว่า3001มาเลเนี่ยมันจะต้นตรงขึ้นไปนะจะดูคลิปเก่าๆก็มี เนี่ยต้นนี้คือแบบ ติดเชื้อราแล้วก็ปูดปีด แต่ตอนนี้ก็มีน้ำยางหมดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ